สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงควายงามนะครับ เป็นควายหนุ่มตัวผู้นะครับ อยู่คอกกฤษณะฟาร์ม บ้านกุดนางทุย ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่เบิ้มครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับซอยแนะนำตัวเองให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ครับผมเบิ้มนะครับ อ่าฟาร์มกฤษณะฟาร์มครับ ณ บ้านกุดนางทุยครับตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม อ่าอาชีพหลักก็คือเป็นรับเหมารับเหมาก่อสร้างครับ
ครับผม
ครับอ่า เกษตรเลี้ยงควายนี่ก็เป็นอาชีพเสริมครับ
ครับ
ครับผมก็มาอนุรักษ์ครับควายไทย
ครับ
ครับผม
แล้ว เข้าได้ควายตัวนี้มาได้จังใดครับเนี่ย
ควายตัวนี้อ่าได้มาจากไอ้หนองบัวลำภูครับ
ครับผม
กับฟาร์มไอ้ ดาบยงครับดาบยงอยู่หนองบัวครับ
ครับ ครับผม
ที่เราแบ่งให้ครับแบ่งให้มา พัฒนาต่อครับผม
ครับ
อ่าจะได้มีควายงาม ทางโซนขอนแก่นครับ
ครับ
เพื่อเกษตรกรชาวบ้านแถวละแวกนี้ครับ มีควายอยากพัฒนาสายพันธุ์ครับ
ครับ
สิบ่ได้เดินทางไปไกลครับ
ครับผมครับ
ครับผมเจ้าสินสมุทรครับ
ซื้อซื้อว่าจังใดก็ครับ
สินสมุทรครับ
สินสมุทรเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นอายุได้จักปีจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ได้ เข้าสามสิบเดือนครับ
สามสิบเดือน
ครับผม
สองปีครึ่งเนาะครับเนาะ
สองปีครึ่งครับฟันน้ำนมกำลังเอ่อฟันน้ำนมรุดแล้วครับฟันแท้กำลังขึ้น
ครับผม ครับ
เออสมมุติ
ครับพี่พี่เบิ้มครับซอยเว้าประวัติความเป็นมาของเจ้าสินสมุทรนะครับเพิ่นเป็นควายสายสายใดครับเนี่ย
อ๋อครับผมเจ้าสินสมุทรนี่พ่อ อ่าพ่อเป็นใบหยกครับพ่อใบหยกครับปู่ก็เป็นสุดหล่อครับ
ครับ สุดหล่อนะครับ
สุดหล่อมาทางอุทัยครับสายสายอุทัย
ครับผม
แต่ว่าแม่นี่แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายวุฒ ครับผม
สายเพชรอุดรแม่สร้อยเพชร
ครับ
แม่สร้อยเพชรอยู่คอกอ่าลูกทุ่งฟาร์ม
ครับผม
ใบเดียวครับผมอยู่หนองบัวลำภู
อยู่หนองบัวลำภู
ครับเป็นสาย อุทัยไขว้กับสายเพชรอุดร
สายอุทัยกับสายเพชรอุดร
เพชรอุดรครับ
ครับผม โอ้นี่นะครับความโดดเด่นของควายตัวนี้นะครับ หรือว่าเจ้าสินสมุทรนะครับพี่น้อง
ครับ
อายุสองปีหกเดือนนะครับ
ครับ
เป็นควายผู้จะเป็นพ่อพันธุ์ควายต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับ
เอ่อพี่พี่เบิ้มครับเขาได้ควายตัวนี้มาจากเดือนแล้วครับ
เพิ่งเอาเขามาได้กำลังสิเข้าเดือนที่สองครับกำลังสิครบสองเดือน ผมเอามา
ก็ละ
ดาบยงเพิ่นมาส่งวันแรงงาน <coughs> วันที่หนึ่ง
วันแรงงานวันวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยเนาะ
ครับพฤษภา
ครับ
ครับ
พ่อพ่อบอกได้บ่ครับราคาเท่าใดตอนเฮาได้มาเนี่ย
อ๋อ ราคาพี่ดาบยงเพิ่นแบ่งให้ราคาพี่น้องครับบ่บ่สูงปานใดครับได้มาสี่แสนครับ
ครับ ครับ สี่แสน
ครับผม
โอ้
พี่ดาบยงเพิ่นว่าคันคันแม่นผู้อื่นนี่ หลายกว่านี้
คันผู้อื่นนี่สี่แสนบ่ได้
บ่ได้อันนี้ว่า
โอ้ แสดงว่าเพิ่นถือชะตาพี่เบิ้ม
ครับ ครับผม
กับความตั้งใจที่เฮาอยากเอามาพัฒนา
ครับ
ในโซนจังหวัดขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียงนี่
ครับ
ก็เลยได้มาราคาสี่แสนนะครับพี่น้อง
เป็นควายตัวแรกครับตัวแรกของคอก
ตัวแรกของคอก
ครับ
กฤษณะฟาร์มเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับผมอนาคตก็จะเอาแม่บล็อกเขามาครับ
อย่าเอาแม่แม่บอกเข้ามา
แม่พันธุ์ ครับ
ประมาณจักตัวครับนี่
ตั้งใจไว้ว่าหาหาแม่ครับหาโตื
อ
แต่ว่าก็ทยอยเขามาครับ
ม อืม
บ่ได้เขามาเทียเดียวครับ
จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ค่อยๆเขามา ครับปีละโตสองโต
ครับผมครับ
ครับ
จะเอามาผสมกันกับเจ้าสินสมุทรตัวนี้นะครับพี่น้อง
เจ้าสินสมุทรครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจึงมาล่อรุ่นต่อไปนะครับว่าลูกของข้าเจ้าสิเป็นจังใดนะครับพี่น้อง
ทรงทรงโลกดีบ่
ครับ
ครับได้ พอได้ผู้บ่นะครับ
ครับหรือจะสอดทางแม่สายเพชรอุดร
ครับ
ลูกของเพิ่นเฮาจังมาเบิ่งกันต่อไปนะครับพี่น้อง
ยังติดตามผลงาน
จังติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอุดมทัศนีควายไทยของเจ้าสินสมุทรนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นควายสายอุทัยธานีนะครับ ไอ้เบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เบิ่งอ่องข้อเพิ่นนะครับ ครับ เบิ่งเขาเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะ เข้าไปเบิ่งในคอกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ คุณนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ถ่ายมะนาวตัด ทายางนะครับ นี่นะครับควายเกรดพรีเมียมนะครับ สายเล่ากอชัดเจนเบิ่งทายืน นะครับ นะครับเป็นควายหนุ่ม นะครับเพิ่นเลี้ยงยืนคอกนะครับเป็นควายตัวเดียว ที่พึ่งเอาเข้ามานะครับพี่น้อง นี่นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ร้อยห้าสิบครับ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
นะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเบิ่งทายางเพิ่นนะครับ เบิ่งแข้งขาเพิ่น นี่นะครับพี่น้องเบิ้งอ่องข้อ เบิ้งขาเบิ้งกีบเล็บเพิ่นนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง มะพร้าวยังงานตรงเลงอยู่นะครับเนื้อหนังมังสาข้าเจ้ายังบ่ทันเต็มนะครับ จะสูงใหญ่ไปหนาอีกหลายนะครับ เบื้องหลังปลาบูนะครับ นะครับฝันก็มีนะครับตามอุดมทัศนีควายไทยขาหน้าขาหลังนะครับ และใจเบื้องท้ายมะนาวตัดของเพิ่นนะครับ เบื้องโคนหาง นะครับ อันทะใหญ่เสมอกัน
ครับ
ทั้งสองนะครับ
ไทยไทยสวยครับ
ไข่สวยนะครับพี่น้อง
ไทยเสมอ
โอ้เบิ้งทายืนปลายเล็บ นะครับ ซื้อว่าจังใดก็ครับพี่เบิ้ม
เอ่อสินสมุทรครับ
ซื้อว่าสินสมุทรนะครับพี่น้อง
ครับผม ก็สินสมุทร
ครับ
บ่ได้เปลี่ยนซื้อเลยครับมาแต่ฟาร์มแรกก็ซื้อนี่มาอยู่นี่ก็ซื้อเก่าครับ
ครับ ครับ เขาเข้าเจ้ายัง บ่ท่านได้ตีวงนะครับ
ครับ
พูดนะครับ คิดว่าจะเป็นทรงขั้นซ้อนนะครับพี่น้อง ปลายหูดำนะครับ คือสายเพชรอุดร
ครับผม
ตอนนี้สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ตัวตัวหน่อยเดี๋ยวตัวตัวตัวหน่อย
นะครับพี่น้อง ยังบ่ท่านได้เอาเข้าสนามไปประกวดจักเทื่อบ่ครับนี่
ยังเลยครับได้มาช่วงโควิดช่วงอันนี้อยู่ครับก็เลยบ่ได้
โอ้เพิ่งเพิ่งได้มาวังเดือนพฤษภาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแนวโน้มพี่เบิ้มจะเอาเข้าสนามอยู่เนาะครับเนาะนี่
ครับไปยังเปิดตัวอยู่ครับ
จะเอาไปย่างเปิดตัวนะครับ
เปิดตัวพ่อให้ ฟาร์มคอกอื่นเพิ่นได้ฮู้ว่า คอกเกิดใหม่ครับเกิดเกิดใหม่อยู่กุดนางทุยเฮาครับ
ก็เกิดใหม่ของเฮา อยู่บ้านกุดนางทุย
ครับ
ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง
ครับ
ชัดเจนนะครับเราก่อทางพ่อทางแม่นะครับ พ่อจากสายเพชรอุทัยแม่สายเพชรอุดร เออถ้าสมมติพี่น้องเกษตรกรที่มีควายแม่อยู่แถวนี้อยากเอามาผสมกันกับเจ้าสินสมุทรนี่เฮาเฮาพร้อมมือมือใดครับนี่
ช่วงนี้ก็ทับได้เลยครับสองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ครับแต่ว่าก็ทับทับได้เลยครับรับประกันคือกันครับ
ครับ ครับ
รับประกันจนติดคือกัน
เอ่ออัตราค่าบริการนะครับ
เอ่อ สำหรับเกษตรกรครับราคาเกษตรกรบ้านเฮาอยู่ที่ สองพัน บาทครับ
สองพันบาท
สองพัน บาทรับประกันจนติดครับ
ครับ
แต่ว่า อ่าเอา ตัวแม่มานี่มาคอก
มาขอเข้า
ครับเพราะว่าผมบ่บ่ทันได้มีรถ รถขนใหญ่
ครับผมครับ
ครับ เกษตรกรใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงเนาะครับ
อยากพัฒนาสายพันธุ์ต่อครับตอนนี้สินสมุทรกับกับพร้อมทับ
ครับ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
ครับแมนครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็เข้ามาหาเพิ่นได้เลยนะครับเอ่อพี่พี่เบิ้มผมขอเบอร์โทรไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนำนะครับ
ครับผมเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งสองห้าหกเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผมครับ
ครับโทรหาได้ตลอดครับ
ครับพี่เบิ้มนะครับเจ้าของควายตัวนี้เพิ่นชื่อเบิ้มนะครับ
ครับ
อยู่บ้านกุดนางทุยนะครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมก็จะพาไปเบิ่งควายงามอยู่คอกอื่นๆต่อไป แล้วก็งัวควายตามตลาดนัดอีกต่อไปนะครับช่วงนี้ติดโรค lumpy skin นะครับตลาดนัดงัวควายกับปิดนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับพี่เบิ้มครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ